สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีพระเหรียญสวยๆ พิธีใหญ่พิธีดีนะครับ มาแนะนำนะครับ เหรียญที่เห็นนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หงษ์พรหมปัญโญนะครับ สุสานทุ่งมน จังหวัดสุรินทร์นะครับ ที่เห็นอยู่นี้เป็นเนื้อสำริดนะครับ เนื้อสำริดต่อโค้ดใต้หูเหรียญนะครับ เนื้อสำริดแช่น้ำมนต์นะครับ เหรียญสวยดีพิธีใหญ่นะครับ สร้างน้อยสร้าง500เหรียญนะครับ เป็นเหรียญที่น่าจะร้อนแรงที่สุดในตอนนี้นะครับ เหรียญที่เห็นอยู่นี้ทางร้านเรายังไม่เปิดให้เช่านะครับ เป็นเหรียญเก็บสะสมนะครับ เอามาลงไว้เป็นข้อมูลเปรียบเทียบนะครับ ว่าเหรียญแท้เป็นแบบนี้อะไรประมาณนี้นะครับ ท่านใดมีพระของเก่าก็ดูในคำอธิบายนะครับ จะมีลิงก์ แอดไลน์อยู่นะครับ หรือทาง Facebook ก็ได้นะครับ ขอบคุณมากครับ